สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาววันนี้นะครับ วันที่ หก สิงหาคมเรารวมเนาะวันอาทิตย์นะครับผมเด่นสอง สามครับมากับห้าศูนย์หนึ่งสี่ สองมาสอง สามครับสอง ห้านะครับสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สามมาสาม ห้านะครับ สาม ห้านะ สาม ศูนย์นะครับผม สาม หนึ่งนะครับ สาม สี่ หลักร้อยเก้านะครับเก้า สอง สามครับเก้า สอง ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า สอง สี่นะ เก้า สาม ห้านะครับเก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สาม สี่นะครับเน้นไปที่สอง สาม สอง ห้าแล้วก็สาม ห้านะครับสามตัวชุดเน้นนะครับขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันอาทิตย์ที่หกครับผม